วิธีการสั่งสินค้า Amway ออนไลน์ ผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ของทางเว็บไซต์บริษัท Amway รอบนี้จะเป็นการสั่งให้กับตัวเองแล้วก็ ชำระเงินผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิส นะลองดูซิว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า step แรกก็เข้าระบบก่อนเลย เข้าสู่ระบบ ก็จะเป็นสินค้าโปรโมชั่นเหมือนเดิมวันนี้ จะซื้อให้กับตัวเอง จะเลือกเป็นคอลลาเจน คอลลาเจน หนึ่งชุด เป็นโปรโมชั่นชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลือกสินค้าเสร็จก็ ถ้าอยากจะซื้อสินค้าอื่นต่อก็เลือกซื้อสินค้าต่อ อันนี้ก็จะ สั่งเพียงแค่อย่างเดียว ดูตะกร้าสินค้า รับที่ไหนให้เป็น จะส่งใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ เลือกที่อยู่จัดส่ง คลิกเลือกที่อยู่จัดส่ง แล้วก็ทำการสั่งซื้อ เลือกชำระเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสกรุณาชำระเงินก่อน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ กดชำระเงิน ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว รอการชำระเงิน กรุณาชำระเงินก่อน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น และตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินได้ที่ประวัติการซื้อหลังจากชำระแล้ว สามสิบ นาที ข้อมูลการชำระเงิน ก็มีรหัส หนึ่ง รหัส สอง ยอดชำระ ใช้ข้อมูล สาม อย่างเนี่ย เพื่อความสะดวกก็จะสั่งปริ้นไป ลองดู จากนั้นก็จะไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เพื่อทำการชำระเงิน ดูซิว่าระบบการชำระเงินจะยุ่งยากไหม เราสามารถใช้รหัส สามอย่างเนี่ย ส่งไปให้ดาวไลน์ ต่างจังหวัด สามารถชำระเงิน ได้ที่ เคาน์เตอร์เซอร์วิส เพื่อตัดปัญหาในการ เคลียร์เงินนะกัน เดี๋ยวจะลองดูว่าจะเกิด อะไรขึ้นบ้าง โอเค โปรดรอสักครู่หนึ่ง ก็หลังจากที่ เอารหัส ข้อมูลสามชุดนี้ไปที่สาขาของ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็พบว่า ไม่สามารถชำระได้ น้องๆที่เคาน์เตอร์เขาแจ้งมาว่า ข้อมูลไม่ถูกต้อง ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองชำระผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารดูโดยใช้ ข้อมูล สามชุดนี้ ถ้าไม่สำเร็จก็คงต้อง เปลี่ยนวิธีการชำระเงินใหม่ จะลองทำการชำระเงิน ผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารดู โดยใช้รหัสทั้งสามชุดนะที่เขาให้มานะ ว่ามันจะชำระได้ไหม จ่ายบิล ออมทรัพย์ ค้นหาบริษัทผู้ชำระ อ่าบริษัท Amway ประเทศไทย หมายเลขคำสั่งซื้อเลขชุดแรกที่ได้มา เก้าห้าศูนย์ สี่หกเก้า ศูนย์สองศูนย์ รหัสลูกค้า จำนวนเงิน อ่าสามารถชำระได้นะ ชำระได้ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารสามารถชำระได้ หลังจากที่ทำการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาดูคำสั่งซื้อว่าเรียบร้อยไหมชำระเงิน เรียบร้อยหรือเปล่า ในระบบเขียนบอกว่าสามารถตรวจสอบสถานะการชำระเงิน ได้ที่ประวัติการซื้อหลังจากชำระแล้ว สามสิบ นาที ก็ไปที่ ประวัติการซื้อ มี รายการสั่งซื้อทั้งหมดแล้วก็รอการชำระเงินหนึ่งคำสั่งซื้อ เข้าไปดู ระบบก็ขึ้นมาว่า รอ การชำระเงิน เดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วมาทำการตรวจเช็คใหม่ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วตามที่ระบบได้แจ้งไว้ เราคร่าวๆประมาณครึ่งชั่วโมง เราจะทำการเข้าระบบ เพื่อไปเช็คว่าคำสั่งซื้อเรา สำเร็จไหม เข้าไปที่ ประวัติการสั่งซื้อ ประวัติการสั่งซื้อ มาแล้วเรียบร้อย หมายเลขคำสั่งซื้อ เก้าห้าศูนย์หก สี่หกเก้าศูนย์สองศูนย์ เมนูรอชำระเงินก็หายไปแล้ว รอการชำระเงินศูนย์คำสั่งซื้อ ก็เรียบร้อย รายละเอียดการสั่งซื้อสินค้า สรุปรายการสั่งซื้อหมายเลขคำสั่งซื้อ ได้รับรายการสั่งซื้อแล้ว เราสามารถสั่งซื้อ โดยชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ แต่ต้องชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคาร หรือไม่ก็ต้องไปสอบถามกับทาง บริษัทว่ามีความผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไง เพราะว่าไปที่สาขาทาง เซเว่นอีเลฟเว่น แล้วเขาบอก คำสั่งซื้อไม่ถูกต้อง อาจจะใส่ รหัสอะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจว่าอาจจะใส่ เป็น หมายเลข สมาชิกสลับกับคำสั่งซื้อหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวจะลอง อีเมลไปสอบถามกับทางบริษัท Amway อีกที ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ ง่ายๆนะ เราเป็นคนสั่งซื้อให้ ก็เอารหัส ข้อมูลการชำระเงินทั้งสามส่วน รหัสหนึ่งรหัสสอง แล้วก็ยอดชำระส่งไปให้ดาวไลน์ ทำการชำระเงินด้วยตัวเอง วันนี้ก็จะขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชม